ตลอด ยี่สิบห้า นาทีนี้คุณจะได้พบกับ สิ่งที่คุณอยากรู้ และเราอยากให้คุณรู้ โดยผู้ดำเนินรายการฝีปากกล้า ไอซ์ ถามวัฒน์สุทธิพงศ์ เพราะนี่คือรายการ ไอ ซี ยู
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ไอ ซี ยู รายการที่มีความเชื่อเหลือเกินนะครับ ว่าคุณผู้ฟังอยากรู้อะไรต้องได้รู้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกับไอซ์ ถามวัฒน์สุทธิพงศ์ในเวลาเย็นๆแบบนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ทางสถานีวิทยุ ที เอ บี Radio ซึ่งสามารถติดตามรับฟังได้หลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช อาร์ เอ ดี ไอ โอ ดอท ที เอ บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนข่าวสารความรู้ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ รวมถึง YouTube และพอดแคสต์ทุกชนิดเลยนะครับ วันนี้ก็สืบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้ตะกันเอาไว้นะฮะว่า เอ๊ะ เราจะทำรายการสัมภาษณ์ยังไง ไอ้ทำรายการสัมภาษณ์ยังไง ให้มันแบบว่า แขกรับเชิญก็คนเดิมๆ คนคุ้นเคย แต่มันน่าสนใจมากขึ้น นี่คือ หัวใจสำคัญที่ทำไมรายการไอซ์ถึง มันไม่ใช่ว่ามีคนฟังเยอะ แต่ มันถึงแบบว่า เอ้ย ทำไม ทำไมไอซ์ยังพูดในคำถามที่แบบว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เหมือนกับ ไม่ได้เหมือนนะ มัน มันไม่ได้ต่างเนาะ เออ ต้องเรียกว่ามันไม่ได้ต่างจากชาวบ้านเขาเลย แต่ทำไมดูแล้วแบบว่าไอซ์ดูมีความสุขกับการถาม หรือทำไมแขกรับเชิญดูมีความสุขกับการตอบคำถามของไอซ์ซะเหลือเกิน มันเกิดอะไรขึ้น มันมีอะไรบ้าง ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า โดยพื้นนิสัยของไอซ์เนี่ยนะ เป็นคนที่ขี้สงสัย เป็นคนที่อยากรู้อยู่แล้ว เป็นคนที่ เอ่อ เราเป็นคนที่ มันไม่ ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าขี้ซักขี้ถามนะ แต่ว่ามันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับแบบว่า เราฟังเรื่องราวจากชาวบ้านมาเยอะ ด้วยความที่เราเป็นคนพิการไง เขาก็จะแบบว่าคิดว่าคนพิการเนี่ยจะต้องแบบว่า หู คือเล่าอะไรให้ฟังแล้วอ่ะเขาจะแบบต้องมีทางสว่างอะไรให้เรา ได้แน่ๆหรือว่ามันจะต้องแบบมีความอะไรที่มันแบบว่า เฮ้ยคุยกับเราแล้วมันได้ความสบายใจเขาก็จะคุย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  พอคุยเสร็จแล้วอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เอ่อเราเองเราได้ข้อมูลเราได้เราได้ชุดความรู้ ในแต่ละกลุ่มสังคมมา เราก็เอามาประมวล ซึ่งมันก็ต้องเกิดจากการสะสมบ่มเพาะมาเป็นระยะเวลายาวนาน นะครับพอสมควรเลยล่ะก็ก็เกือบทั้งชีวิตนะครับ แล้วพอเวลาเราเจอคนในสังคมไหน มันก็จะเป็นธรรมดาอยู่เองที่เราจะนึก คำถาม ที่จะมาใช้ในการพูดคุยกับแขกรับเชิญเนี่ยได้โดยที่ เราไม่ต้องมานั่งนึกเลยว่า เอ๊ คนนี้จะถามอะไรเขานะอะไรแบบนี้ฮะ บางทีอ่ะเราไม่รู้จักแขกรับเชิญคนนี้เลย เราไม่รู้เลยว่าเขาอ่ะมีนิสัยอย่างไรเขามี เอ่อพื้นในเรื่องของการเลี้ยงดูปลูกฝังอย่างไร มีวิธีการพูดอย่างไรมีวิธีการคิดอย่างไร เราไม่รู้แต่เรารู้แค่ว่า คนนี้เขาเป็นคนที่ทำอาชีพนี้อยู่ในสังคมนี้ แล้วเขา เอ่อ เขาเรียกไงดีล่ะมี มีมีมี feedback จากคนรอบๆข้างประมาณนี้ เราก็จะพออนุมานได้ว่าอ๋อ คนนี้ เราก็จะถามประมาณนี้แหละว่าเฮ้ยเออเขาเป็นยังไงอะไรมายังไง อะไรแบบนี้ครับ ด้วยอาชีพเป็นกรอบ ต้องบอกอย่างหนึ่งเลยนะว่าคือด้วยความที่ แขกรับเชิญโดยมาก มันมาพร้อมกับสัมภาระบางอย่างอย่างเช่นมาพร้อมกับอาชีพที่น่าสนใจ สิ่งที่เขาทำอย่างน่าสนใจ และอะไรก็ไม่สำคัญเท่าความพิการ ที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคำถามมันมีไม่กี่อย่างจริงๆที่ว่า เอ้ยคุณทำสิ่งนี้ได้อย่างไรก่อนหน้านี้คุณไปทำอะไรมาแล้วคุณคิดว่าคุณจะเดินทางไปสิ่งเหล่านี้ ต่อไปได้อย่างไรมีหมุดหมายใดๆบ้างอะไรแบบนี้ครับซึ่ง เออมันพูดเหมือนมันง่ายแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดคุณ ได้ลอง เอางี้ลองไปฟังรายการสัมภาษณ์ต่างๆนะครับจาก เอ่อยังไงดีล่ะจากจาก พิธีกรแต่ละรายการนะครับที่แบบว่าเอาแบบว่าเก่าๆแก่ๆเลยนะอย่างเช่นคุณไตรภพลิมปพัฒน์ นะหรือว่าจะเป็นคุณสัญญาคุณากร นะหรือจะเป็นใครดีคุณแหม่มสุริวิภาสุริวิภานะหรือแม้แต่ รายการแบบบันเทิงบันเทิงก็อย่างพวกแบบสามแซ่บหรือรายการอะไรก็ได้อะครับผมมันจะมีแนวคำถามอยู่ไม่กี่ประเภท คือเราต้องรู้ก่อนว่ารายการของเราอะสัมภาษณ์ใครใครหมายถึงว่าคนกลุ่มไหน มัน มัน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 มีไม่กี่ มันมีไม่กี่โจทย์หรอก ในรายการพอดแคสต์โดยมาก ถ้าเป็นรายการเชิงสนทนา นะครับสนทนาเชิงประเด็น นะ เราก็ต้องดูก่อนว่ารายการนี้มันเป็นรายการที่ให้ใครมาสื่อสาร นะบางคนอาจจะเอาอาจารย์สื่อสารกับลูกศิษย์ เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเออมันจะต้องพูดเรื่องอะไรบ้าง นะมันจะต้องแบบพูดอะไรบ้างคือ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 เราคือคือคือวิธีการคิดอะเราต้องคิดผ่าน ผ่านกระบวนผ่านกระบวนของของของการของการ นำมาจับกลุ่มก่อนอะไรมาเนี้ย เออกลุ่มคนฟังเป็นใครกลุ่มคนพูดเป็นใครพอรู้กลุ่มคนฟังคนพูดแล้วมันจะทำให้เรารู้ว่า เอ่อในประเด็นสมมตินะประเด็นการข้ามถนน วิธีการข้ามถนนมีอะไรบ้างเนี้ยมันก็จะเริ่มมาแล้วมันก็จะเริ่มมาแล้วแล้ว ความอันตรายอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเราไม่ข้ามถนนให้มันดีๆมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ครับซึ่งซึ่ง นั่นคือ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องหา หามานะครับผมไม่มีมันมันมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหเรามีพรสวรรค์เรานี่เทพมากเลยเทพบันดาลอะไรมันเนี่ยไม่มีไม่มีเลยความเป็นเทพความเป็นความยิ่งใหญ่นะครับสิ่งเหล่านี้ต่างหาก skill ทักษะ practice อะไรพวกนี้ครับผม การฝึกฝน มันคือมันต้องทำบ่อยๆฝึกฝนในการฟังฟังรายการแต่ละรายการประมวลออกมาว่า เอ่อกลุ่มคนดูคนฟังคือใครคนพูดโดยมากเป็นใครอะรายการดารา อย่างสามแซ่บอะไรแบบนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าอ๋อเขาเชิญดารามานะ แล้วแต่ประเด็นว่าเขาจะอยากจะประเด็นอะไรประเด็นวันแม่ประเด็นละครเรื่องที่บอกว่าอุ้ยเรื่องนี้ fever อะไรมันเนี้ยครับเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะเขาก็จะต้องพูดในเรื่องประมาณนี้อย่างเช่นละครใช่ไหมเออละครเรื่องนี้มันมันมันถูกสร้างมาจากแนวคิดอะไรหรอ เออแล้วเขาต้องการที่จะให้คนดูเป็นยังไงบ้างแล้วไอ้เบื้องหลังในการทำเอ่อละครเรื่องนี้เป็นอย่างไรเห็นปะ มันมาแล้ว อ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดอยากมีแบบว่าคำถามยิบย่อยขึ้นมาล่ะไอ้ ทำไงก็ ไปดูเลยว่าเอ๊ะ คนเขาพูดถึงอะไรกันบ้างในละครเรื่องนี้หรือดาราเขามักจะพูดถึงอะไรกับละครเรื่องนี้บ้างแล้วก็มาดูเลย เฮ้ยเออไอ้ไอ้ไอ้ละครเรื่องนี้จริงๆมันมีฉากที่เข้าพระเข้านางที่ค่อนข้างจะแบบว่า ขึ้นเตียงกันเลยครับเฮ้ยเรามีการแบบว่าเอ่อ เซฟยังไงไม่ให้แบบว่าเอ้ยมันดูแบบว่าเออหลายเทคอะครับอะไรมันเนี้ยมันก็ต้องแบบมีการถามอะไรทำนองนี้ เป็นต้นหรือแม้แต่แบบว่าเฮ้ยฉากเนี้ยมันแบบร้องไห้เยอะมากคุณแบบเออดิวกับมันยังไงอะไรแบบเนี้ยครับคือคือคือนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมา มาจับกลุ่ม มาจับกลุ่มเพื่อที่จะหาคำถามออกมาให้ได้จับกลุ่มว่าคนฟังคือใครคนพูดคือใคร ประเด็นที่เราจะคุยกันมันคืออะไรใหญ่ๆแล้วเราจะมาทำยังไงให้มันเป็นประเด็นย่อยอย่างนี้อย่างนี้ ครับมันมันมันเนี่ย คือถ้าเกิดจะให้จะให้ไอ้มานั่งอธิบายอ่ะมันก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า เอ่อเรามีการเวิร์กช็อปกันนะมีคนมาอยู่ต่อหน้ารับรองสนุกมากกว่านี้ฮะ เราจะมี เอ่อมันจะมีการกระบวนการที่ทำให้เห็นภาพนะคุณอย่างเช่นอย่างเช่นนะถ้าเกิดอาจจะเอาไปลองกันดูก็คือ อ่า พ่อแม่เรา เอ้ยพ่อแม่เรา พ่อแม่เราคือแขกรับเชิญคนฟังคือ ลูก ลูกสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นคนนอก เราก็ต้องเอาหัวใจลูกมาใส่แล้วอยากรู้ว่าพ่อแม่ มีที่มาที่ไปอย่างไร ใช่ไหมเออทำไมถึงมาแบบมาเลี้ยงเราได้จนโตขนาดนี้มันมีวิธีการอย่างไร ก็ เรารู้แล้วว่าพ่อแม่คือแขกรับเชิญคนฟังคือลูก นะครับเราอยากจะรู้ในเรื่องของประเด็นการที่เลี้ยงลูกโตได้อย่างไรอันนี้คือหัวใจสำคัญ นะครับอ่ะเราก็ต้องมาเราก็ต้องมาตั้งคำถามแล้วว่าเอ้ย ก่อนที่จะมีลูกเนี่ยจริงๆแล้วแต่ละคนถูกเลี้ยงดูกันมายังไงบ้าง นะครับเลี้ยงดูปลูกฝังมายังไงทั้งจากครอบครัวโรงเรียนสังคมเพื่อนฝูงใดๆก็ตามที่ทำงาน จนกระทั่ง มาตกลงคบกันอยู่กินกันเป็นผัวเมีย แล้ว เอาละสิพอมีลูกคุณจัดการที่จะแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้าง ในกรณีที่ลูกมีปัญหาเป็นยังไงตอนนั้นณเวลานั้นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างแล้ว มันผ่านมาได้ อย่างไรแล้วณปัจจุบันนี้คุณรู้สึกยังไงกับมันบ้างอะไรแบบเนี้ยคือ เนี่ยลองลองใช้แบบนี้ก็ได้ลองใช้แบบนี้ก็ได้ถ้าสมมติว่าคุณยังรู้สึกว่าอุ๊ยเราเรายังเอาไม่อยู่กับการที่เราจะสัมภาษณ์คนอย่างไร อะไรแบบนี้ครับ เราต้องรู้ก่อนว่า คนฟังคือใครใครคือแขกรับเชิญใครคือผู้พูดนั่นแหละ แล้ว เราจะพูดกันในประเด็นอะไร แล้วเดี๋ยวมันก็จะมาละคำถามอะไรต่ออะไรหลายๆอย่าง แล้วมันจะมาเป็นลำดับเลยนะคุณมันจะมาเป็นลำดับเลยว่าอะไรก่อนอะไรหลัง ถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวจะลองเวิร์กช็อปเดี๋ยวจะพาเวิร์กช็อปกันดู แล้วจนกว่าจะพบกันใหม่ในเดือนหน้า กับรายการ ไอ ซี ยู ซึ่งมีไอซ์ถามวสติพงศ์เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าพบกัน สวัสดีครับ